สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ มาดูวิธีเปลี่ยนผาน ง่ายๆป่ะป๋า
ฮะ
ง่ายไหม
ได้ ไหนถอดออกหมดแล้ว
อ๋อนี่ครับ รถไถเดินตามพี่น้องเราแปลงเป็นรถไถ นั่งขับ นี่ครับชุด รถไถเดินตามสมัยก่อน นี่ไถเสร็จแล้วจะจะใส่ นี่ครับ ใส่คราดเพื่อจะพรวนดิน ทำนาครับเนี่ย ถอดแล้ว ไอชุดถอดนี่ครับ
ถ้ามีพานมันไปเร็ว
อ๋อ เนี่ย จะถอดออก ไอกระบอกนี่ซื้อแพงไหมป๋า
เอา
ฮะ
เอา
นี่นะ
ครับ
อ๋อมันมีขายไหม
ของเราก็ซื้อมาต้มมา
อ๋อ มันต้องแปลงตรงนี้เนาะ
แรงแล้วแต่จะเอามันมีของลาซาด้ามี ชุดยก ชุดยกแขนหมื่นกว่าบาท
โอ้
ที่เขาทำสำเร็จเอามาจับน็อตนี่เลย
ใช้ได้เลย
ใช้ได้จับน็อต
อ๋อ
ครบ
ลาซาด้านะ
ครับ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลย
นะครับอืมพี่น้องดูเด้อ นี่ชุดบังคับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผมชอบพวงมาลัยมากครับเนี่ย ชุด สั่นนะครับ
อ๋อใส่คราด
สูบเดียวอ่ะ โอ้แกบอกลาซาด้าก็มีนะธรรมดาเนี่ย ป๋าแกไม่ธรรมดาครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวจะจะไถครับนะ เอาวางก่อน โอ้รถผมจอดเกะกะ นี่ถ้าเป็น เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูผมดูเขาต่อแชสซียังไง นะ เดี๋ยวจะช่วยใส่นะเดี๋ยวผมดูก่อน ไอเดียดีมากครับแล้วก็ถือว่า เอเชื่อมโอ้เชื่อมต่อนะครับเชื่อม เดี๋ยว ผมดูเหล็กข้างหน้านี่ก่อน เก้าแรงเป็นสิบเอ็ดแรงครับ นี่ไอเหล็กไอเหล็กยึดนะครับพี่น้องเหล็กยึดนี่ เชื่อมต่อแล้วใส่ปั๊มเนี่ย นี่ชุดเกียร์ครับ เออธรรมดา
แรงมาหมด
ครับ
แรงทุกอย่าง
ครับ
เอาเอาแบบ
สามปีคุ้มนะป๋าเนาะ ถ้าจ้างเขาแพงเนาะ
จ้างเขาก็ ให้เราสอง
สองพัน
สองร้อยห้าสิบสิบไร่ก็ตกไป
สองพันห้า
สองพันห้า นี่นี่ประมาณห้าร้อยนั่นสองพัน
ครับ แล้วไถไถด่าอีกเนาะ ไถด่า
ไถไถสองครั้ง
ก็ห้าร้อย
ไถแล้วปั่นปั่นปั่นสามร้อย
ครับ อันนี้รับจ้างเขาไหม
ไอ้นี่
ไม่นะ
ทำมันทำมัน
นี่รับชุด อ๋อทำมันด้วย
โอ้ตรงนี้ก็ปลูกมันอยู่
อ๋อได้กี่หมื่นป๋า
โอ้ตรงนี้งานเดียวแต่แปดพันมันมันไม่ได้
นี่นะ โอ้นี่ครับ
แต่แปดเก้าพันนี่แหละ
ครับครับ
โอ้ถอนแต่นานแล้ว
อ๋อ ใช้ยางซูเปอร์สโตน ยางเก้าศูนย์ศูนย์ขีดสิบหก
ยังยังอีกสิบไร่
อันนี้ใช้มาสามปีแล้วบ่
ครับไม่ยางยางเพิ่งเพิ่งสองปีนี้
โอ้ อ๋อยางเพิ่งสองปี
ไอ้ไอ้ล้อหน้าล้อหน้าสามปี
ล้อหน้าสามปี
แต่ก่อนเป็น โอ๊คครับ
อ๋อปิกอัพมันไม่มันไม่ไหว
ก็เลยไม่ไหวอยู่พอดีซื้อยางนี่มา ดูแล้วมันไอ้นั่นก็วางไว้มันเสียเปล่าประโยชน์นะ
ครับ
ก็เลยเอามาใส่
อ๋อ ครับ
ใส่ลองดูกันเลยมัน ว่าจะทำสีเพลานะไอ้สีเพลาหน้าด้วยนะ
เอาเพลาหน้าทำยังไงทำได้นี่ แต่ว่าต้องไปซื้อเพลาหน้ามาเนาะ เพลาขับอ่ะ
แรงเราจนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแย่ให้ป้าอึ๊บเออ
โอ้ยมันไม่หนักหรอก
อ่ะ
ไม่ตัวนี้
เอ้าไม่ใช่นี่
ไปตัวใหญ่
<laughs> ขอโทษทีป๋าผมแย่ผิด
ง่ายอยู่มันไม่ยาก
ต้องต้องต้องใส่น็อตตรงนี้ไหม
ไม่ไม่ต้อง
มันหลุดเด้ มันไม่หลุดนี่
นี่ลวดลวดก็
อ๋อลวดเกาะ นี่ครับราดเดี๋ยวจะไป
ยากหรอก
นี่นี่นี่ อันนี้ก็ทำเองบ่
ทำทำเองหมดนั่นแหละไม่มีซื้อแต่เหล็กมา
ไม่ อ๋อแต่ชุดนี้มันมีติดอยู่แล้วเนาะ
ครับไอ้นี่ของรถเล็กแล้วตัดต่อเอา
อ๋อตัดต่อเอา อันนี้มันซึมอะไรมาป๋านี่ น้ำมันตรงไหน
นี่นี่นี่
อ๋อมันหยด
มันเวลาเราขึ้น control แล้วมันมันจะ ฝามันไม่ดี
อ๋อฝาไม่ดีมันมีขายไหมฝาน่ะ
ฝา
เอาเอาถุงพลาสติกดิครอบแล้วก็ยัดเข้าไป
โอ้มันดัน
อ๋อมันดันเอาหมด โอเคนี่
ดันมันไม่มีไอ้ไอ้นั่นเนาะมันไม่มีหายใจนะ
อ๋อมีท่อหายใจ
มันต้องทำทำเป็นเกลียวแล้วทำท่อหายใจขึ้น
อ๋อเจาะน็อตหน่อยเนาะเจาะรูหน่อย
เวลาเราลงเวลาเราลงมันยิงออก
อ๋อครับ ต้องแก้นี่ครับชุดเกียร์นะพี่น้องนี่นะ อย่าไปทิ้งนะรถไถเดินตามเนี่ยโอ้ มีประโยชน์เด้
เสร็จจากนี้ก็ไปสูบน้ำ
สูบน้ำได้ด้วย
สูบ
อ๋อสูบ
สูบน้ำ
สูบใส่ข้าว
ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมหาเครื่องถูกๆให้เด้อ เอาเครื่องสองสูบไปไหม
ไหน
เครื่องสองสูบอะ ไม่ดี มันมีหม้อน้ำยากเนาะ ยุ่งยาก
ต้องหมอน้ำแรงครึ่ง
เครื่อง อ่าเครื่องมันจะยากเนาะ เอาสิบสี่แรงเนาะ สิบสี่สิบสี่แรงคูโบต้านะคูโบต้าสนับสนุนส่งมาให้เลยพี่น้อง คูโบต้าดูอยู่นะสนับสนุนสิบสี่แรงอ่ะเดี๋ยวผมทำคลิปให้ครับนะ ส่งมาให้คุณตาหน่อย
ได้สิบสี่แรง ถ้าได้สิบสี่แรงนี่โอ้ยสบายเลยครับ
ครับ ส่งมาให้คุณตาเลยครับเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะ ว่าสิบ สิบสี่แรงจะแรงขนาดไหน
มันมันไม่อืดนะ
นะ เดี๋ยวจัดให้ครับ เอาขอทอโอ้จะมีเครื่องมืออยู่
มันมันอยากอืด
อ๋อมันอืดหน่อยเนาะ
ถ้าถ้าสิบสี่แรงนี่โอ้สบายเลย
ครับ ป๋าก็ติดเทอร์โบเนี่ยคันนี้ ติดเทอร์โบเนาะ เนาะแต่งโบไหม
ไม่มีเงินหรอก
นี่แต่งไม่แพงมั้ยเดี๋ยวผมดูให้
แค่นี้ก็แค่นี้หมดแล้ว
โอ้ โอ้แค่นี้ป๋าบอกว่าไม่มีเงินแล้วคูโบต้าดูอยู่ก็สนับสนุนได้ครับนะ
ถ้าถ้าไม่ใส่นี้ มันไม่มือบาดมือบาดมัน
อ๋อต้องใส่สปริงด้วย
นี่ใส่
อ๋อพี่น้องดูเอานะต้องใส่สปริงไม่งั้นมันจะเล่น
เวลา ติดปุ๊บมัน
มันจะโยก อ๋อ
เวลารถรถน้ำเขาตามมันจะ ตามลงปุ๊บมันจะติด
ครับ อ๋อโอเค โอ้สุดยอดครับประสบการณ์ป่าอ้าวเดี๋ยวไปลุยกัน เราจะไปตี ข้าวครับนะ ที่หว่านแล้วให้เรียบเลยพี่น้อง กับรถไถสูบเดียว บี เอ็ม ดับเบิลยู ข้างบนนั้นหลังคาสันไทยอย่างดีครับ ผมจะวิ่งทันไหมพี่น้อง อ่ะ โอ้ไปแล้วเดี๋ยวกดแล้ว เอา เจอชาติเจริญทรัพย์ได้พี่น้องไม่มีปัญหา เพราะผมมาฟิตกับรถอยู่แล้ว อันนี้แค่สิบเอ็ดแรงพี่น้องชาติเจริญทรัพย์นะสามร้อยแปดสิบพลังม้า ไม่มียอมครับขนาดนี้ อ๋อ แต่ก็ไม่แน่นั่นเหนื่อยกันพี่น้องเพราะว่า <laughs> วิ่งตามรถไถมาครึ่งชั่วโมงแล้ว เอา ไหนๆวิ่งก็วิ่งต่อครับ นี่ โอ้เรียบดีนะ จะได้ประมาณเม็ด ประมาณเม็ดยี่สิบครับ อ๋อ แกเล่นตี เล่นคราด อ่ะ เดี๋ยวดูสูตรแกครับ เออตีไปเรื่อยเลย เอ๊ะ น่าจะใส่ ใหญ่ๆนะ ข้อดีคือไม่เหนื่อยครับ <laughs> แต่ผมมันเหนื่อยไปน้อง ผมเหนื่อยแน่นอน อ่ะดูผลงานหน่อย โอ้เรียบดีครับนี่ ผมเดินตามหลังนะ เออ เย็นนี้ไม่ต้องวิ่งครับ เราวิ่งตามรถไถประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เออ ดีใส่รองเท้าบูทมาพี่น้อง เหงื่อท่วมตัวเลยชาติ เจริญทรัพย์ทำคลิปนี้ อ่ะ ดูป๋าแกขับนะครับ เนี่ย โอ้ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวได้สามเม็ดเลย โอ้แกกดลึกงาน ดีครับดี ลดต้นทุนเยอะ แหมผมคิดไอเดียออกเดี๋ยวไปซื้อรถไถมาเดินตาม แล้วจ้างแกทำครับ อ่ะ ผมว่า ถ้าแกทำเสร็จแกก็สี่หมื่นสี่ ก็ขายอยู่มันแสน หนึ่งแสนนี่โอเคนะน้อง สี่หมื่น หกหมื่นต้นทุนหกเจ็ดหมื่นครับ เอาเก้าหมื่นพอ <laughs> ว่ากันไป ใช้ได้ครับ ท่านที่มีนาสวน อ่านี่ครับ สองรอบเล่นไป สามเมตรนู่นนะ โอ้ผมมาเดินทับนี่จะเสียหายไหมนี่ เดินตามรอยครับมันเป็นหลุม อ่ะ เหนื่อยน้องเหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อย แต่ก็ได้กำลังขาดีครับ แต่ถ้าอีกชั่วโมงนี่เป็นลมแน่ผม ขออนุญาตไปดื่มน้ำก่อน จบโดยไอเดียสุดจัดเอาดูข้างหน้าสักหน่อยนะ โอ้ ไม่มีครับ โอ้ชอบพวงมาลัยนะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ